สวัสดีตอนเช้าครับ เพื่อนๆ พบกับพง Channel เหมือนเดิมนะครับ เอ่อวันนี้ก็ได้ เข้ามาบ้านพี่ชาย มีงานนะครับ
พอเกิดปัญหาแบบนี้ซอยกัน
นี่ครับกำลังนั่งโต๊ะ มา ตอนเช้ามาจาก อ่ารีสอร์ท ก็เข้ามาบ้านเหมือนเดิม นี่บ้านทางขึ้น เดี๋ยวพาไปดูแม่ครัวแม่ครัว นี่เป็นแม่ครัว ครับทำอาหารอยู่ตรง
ต้องการไม่เซลเด้อเพิ่นมา
มีแตง หวาย นี่หวายใช่ป่ะครับ หวายเออมีมะละกอ มีลาบหมู
ผักสดนะแม่
ลาบหมูนะครับ ตอนนี้มา แม่บ้าน มีลาบหมู อืมขนมจีน น้ำยา สวัสดีครับตอนนี้อยู่บนงาน นี่คือเจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพ เจ้าภาพเจ้าภาพ เจ้าภาพอีกคนอยู่นู่นนู่น พี่ชาย
ใช่ค่ะพี่ชายเจ้าภาพพี่ชายคนอายุหกสิบเปอร์เซ็นต์เอาหกสิบเอาหกสิบยัง หกสิบยังหกสิบยัง เต็ม
โตเต็มกัน
ปีนี้เรา
อยู่ตรงโน้นครับ
อันนี้ไม่ใช่ผู้จัดการนะเพราะว่าเกษียณแล้ว
นี่ ลงไม้ ตอนนี้ก็ผูกแขนพี่ชายนะ เออพูดนะ พูด เอาไม้พูดแต่ไม้ก็ได้ครับพูดแต่ไม้ก็ได้
กันกันเออ ยกยกกันยกกัน
เออเอาเอา
ไม่บอก
เอา
เอาไข่นั่นแหละไม่ต้องเอาไข่แล้ว
เดี๋ยวนี่แหละเบื่อมันเข้ามาก่อน
เอ้ยมันลื่นไหลนั่นนั่นแหละเจ้าเอาไข่เสื้อเอาเงินลงมามันเฮ้
ชีวิต ราชการนะครับ อยู่ที่หกสิบ
ฟาดสิหัวเลยบ่ได้บ่
ปี
ได้ค่ะได้ค่ะ
อย่าเถียงอย่าเถียงอย่าเถียง อันนี้เบื่ออีศีรษะเขาเขือพวง ต้องฟังผู้ใหญ่ของเราเด้อขอให้มีความสุขกายสุขใจได้เด้อร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุข อยู่ดีมีแห้งครับสุขภาพแข็งแรงเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
ไหลนองทองไหลมาไปใส่ก็มาคือเก่า
ฟาดสิหัวซะก่อนไปเลย
คนละอยู่
จม
โจมไว้ขันนี่นะ
เอาโจมคือจับ
โจมจับไว้แล้ว
โอ้ใหญ่เลยเนาะ โอ้ ครับผม
ไป
เมื่อพูดเอาไปได้
อืม
ถ้าซอย
ท่าสวยท่าสวย
ไข่ไม่เห็นยังมันไข่
เออไม่
ขวัญใครขวัญผู้ใครขวัญ
แล้ว
โอ้ยังมาแล้วบอก
ใครขวัญใครขวัญ
นี่เป็นประเพณีว่าภาคอีสานนะครับ
อันนี้ได้สั่งอันนี้ได้สั่ง
เวลา บายศรีสู่ขวัญ
ได้แล้ว
ผูกแขน เวลา เอ่ออะไรสำคัญนะครับ
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวอดเอาอดเอา
สำคัญสำคัญนี่
โอ้ มันขวัญแล้วมัน
ต้อง ทำพิธี มี ทาสี
สองเป็นเมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
มันละครับนี่นะขวัญ
ตาย
เอาอีได้
ตาย
เอาอีได้แล้วมันหมด
ตายแน่ๆเจอเหล้าขาวตายแน่
เดี๋ยว
ได้พอลูกชายดื้อดื้อใส่ได้พก เอา
เอาแล้วได้เอาแล้วได้นี่เคยจะมาได้ก็เคยจะเงามันก็ค่อยสั่ง
แต่งงาน
มาตะมือตะกนก็ค่อยสั่ง
เออ
สั่งกระยาหรอกเอ้ย
ใหญ่เลยใหญ่เลย
โลโลโล
ใส่จัดเลย
เออ
เจอเหล้าขาวดิ
เขาไม่กินได้ต้องทุกค่อยนี่แหละ
ตอนนี้ผูกแขนคุณลุงไทยนะคะวันนี้เอาเพื่อนได้ คุณนายได้
เคย
เออพูดด้วยพูดด้วย พากไปด้วยพากไปด้วย
อยู่ที่ทำงานไก่มา
เออยังไง
อยู่นาไก่มาอยู่เพื่อน
เออ
น้าบ่เคยไป
คุณไก่มาทางใดทาง
วันอยู่ทางใดทางคุณทางใดทางใดก็มาเบิร์ด
เออ
ไปไปมาอยู่ตรงนี้
เงินนอนอยู่พี่
ไปมาก็มา
วันนี้เอา
ไปใส่ก็มาคือเก่าเด้อ
เยอะมาเยอะมาเยอะมา
ไปใส่คือเก่าเด้อ
เยอะมาเยอะมาเยอะ
เออเยอะเยอะเยอะ
มือนี้คือมาเอาสาวเวียซ่ามาเสิร์ฟนะ
ครับมันมี power อยู่มันมี power อยู่
อันนี้สาวเวีย
มามามา
เบาเบาสี
เบ๊ะแม่เบ๊ะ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 
เดี๋ยวพี่มาเออไม่เท่าแล้วเข้ามาไม่เท่ามาพูดนะให้ไม่เท่าเขามาพูด
ดื้อเลยนี่เลย
เอาเออไม่เท่ามาพูดนะเอาไข่หัวเคาะหัวแน่อย่าดื้อวะนี่
พอผู้เดียวกันได้หรอ
เอาเอาสุขใจสุขใจท่านเด้อเราเนาะ
ไม่เท่ายืนเล่นขี้จะเอานะ
เพื่อมันสู้ได้มันจะแพ้
ลงลงลงนี่นะหกสิบปี
เออเอาเอาเอา
หายใจไว้ตลอด
เมื่อมันสู้ได้มันจะแพ้ลายนะ
ลงลงลงโอ้ย
ตายแล้ว
ภาพนี้เห็นบ่อยๆบอกครับ
ไม่เคยได้ลายไม่เคยได้ลายวันนี้จะเด้อบอกอายุนะ
ที่ลายเป็นเมื่อหน้าอายุอ่ะ
ว้าวว้าวว้าวเอ้ย
อ้าวเอาเป็นปานนอนเลยนะ
เอา
ความอยู่ใส่กันมาอยู่กัน
กลับมาเมืองมาทานแล้วอยู่คนนาแก้วอยู่พกสีวัดอยู่ตะวันอยู่พันนาเออให้มันอยู่บ้านนะ
เอาเอาตังค์นี้ให้เพื่อนผูกนะเราเอาตังค์นี้ให้เพื่อนผูกนะ
ถูกแล้ว
ไม่ให้ตัวเองผูก
ไม่ไม่ไม่ได้ก็จะผูก
เอาคนได้คนได้ให้เงินมันก็มาเอื้อชานแล้วบาดนี้
ตัวเองผูกไปเลย
มายายมาเอาให้มาล้านเดียวให้มาล้านเดียว
สิ
เอาเอาลูก
โอ้ย
ยันยันนุ่งอีกยันนุ่งอีก
กิ๊กกิ๊กนี่กับ
ไอ้ท่านนายกก็บอกแล้วสิให้มันไปร้านกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวทีเดี๋ยวมีมี
ไปทะเลทลาย
มีมีมีอา
บ้านเลขที่สองห้าศูนย์
ห้าศูนย์ห้า
สองห้าศูนย์
โอ้ยครับขอบคุณมากครับครับ
เอา
ผู้คุณได้
ศูนย์เด้อ
คุณนายคุณนาย
คุณนาย
คุณนาย
อ๋อกิ๊กเขามันคือฉีกเสื้อมัน
ครับผมเขาหักเขาเพลง
เอาเจ้ากระเม่นะแม่ผู้แขนถ้าแม่
เอ้า
กระเม่นะแม่
หากำลังหาอยู่อยู่ไหน
กำลังหาแม่เลยว่า
อ่านนี่เหรอเนาะบ้านนี้
โอ้ยมันคานโอ้ยมันคานแอ๊กเลยน้องโอ้ย
ข้างจริงเสีย เออให้มันให้มันเท่ากัน
โอเคโอเค
ครึ่งเดียวแล้ว
ผมรับรวยความ
ครึ่งเดียวแล้ว
เอามาคืนเลยมาคืนเลย
โดนสีเสื้อ
มาอยู่สองห้าศูนย์
เออ
เอามาเปิดอู่เขาสองอู่ เอาสับ
คนละอู่เลยเนาะ
เออคนละอู่วะเสียมากเลย
ยังคักวะคือส่งเวลาคัก
เอาเอาไปทำเอาเด้เอาเข้าเด้ สิเอาไก่เมื่อแล้วเด้อีเมะเด้
ไก่บ่
ไก่
อ๋อ
ไก่
อุ้ย ไก่นี่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามา
ปุ๊บ เอา
เดี๋ยวสั่ง
เออ